ครับนี่ BMS นะครับ 20 แอมป์ไอ้20ใช่ 20 แอมป์ 8S นะครับ อ่ะ ดูหน่อย ทดสอบนะครับ เสียบกับรถไฟฟ้า โซได้โวลต์เต็มนะครับ โวลต์เต็มลองบิด ตัดไปแล้วครับ 20 แอมป์ตัด เดี๋ยวผมจะเอาแบตเก่าผมลองนะครับ อันนี้ BMS Daily เหมือนกันแต่เป็นตัวแค่ 15 แอมป์นะครับ เจอแบบนี้ ซื้อมา 4 ตัว โอเคครับโวลต์มี 26 นะครับบิด บิดไปเลย บิด เท่าไหร่ก็ไม่ตัดนะครับ สรุป BMS ที่ได้มาใช้งานไม่ได้จริงนะครับ ถ้ามีอะไรแบบสงสัยเดี๋ยวผมจะ เอาตัวที่ผมมี 15 แอมป์ มาลองแบบลูกเดียวกันเลยครับดูว่าจะเป็นเหมือนเดิมหรือไม่ครับผมก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวจะลองใหม่นะ แบตลูกเดิมครับ แบตลูกไอ้ที่มันตัดไปกี้เลย แต่เปลี่ยน BMS เป็นตัวที่ผมมีอยู่ เปลี่ยนเป็น 15 แอมป์ครับ ไปลูกที่ตัด คือ 20 แอมป์เนาะ ที่มันใช้ไม่ได้ ออกตัวไม่ได้เลย ออกตัวคือดับ แล้วก็ไม่ใช่เป็นตัวเดียวซื้อมา 4 ตัวครับ แล้วก็ตัวก่อนหน้าก็อาการเดียวกัน คือใช้ไม่ได้ แล้วก็อีก 2 ตัวก็เลยไม่อยากลอง มันน่าจะไม่ต่างกัน ก็เลยเอาตัว 15 แอมป์ แอมป์น้อยลงมาลอง ใส่แบตลูกที่ตัด เดี๋ยววัดกระแสเลย โอเค มันมีสายมิเตอร์ ไม่วัดแค่กระแส นะครับ รถทำงานนะ ลองบิด ไม่เป็นไรบิดไป ไม่ดับนะครับ มาดูกระแส บีบไปเลย ค้างเลยก็ได้ แล้วฝืนไว้ 20 แอมป์ครับ ไม่ตัด BMS 15 แอมป์ 20 แอมป์ไม่ตัดนะครับ แต่ไอเนี่ย ออกตัวก็ตัดแล้วพอละ ออกตัวก็ ดับเลยครับ ไม่ต้องขับ แล้วก็เป็นเหมือนกัน2ตัวครับ อีก2ตัวเลยไม่อยากเทส ครับ มันน่าจะไม่ต่างกันนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ